สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมนะฮะ อี พี เก้า ครับซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่โครงการเดิมครับ Grand Bangkok Boulevard รามอินทราเกษตรนวมินทร์นั่นเองครับวันนี้มีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับที่ให้บริษัท Together Design แปดสิบแปด ของเราครับทำการ build in ด้านในใหม่ทั้งหมดเลยทีเดียวครับแต่ผมขอบอกก่อนนะว่าหลังนี้เนี่ยเราเริ่มไปได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นผมจะพาทุกคนไปดูก่อนละกันครับแบบคร่าวๆว่าทางเจ้าของบ้านต้องการให้เราทำอะไรบ้างแต่ถ้าสมมติเกิดคุณอยากให้เรานะครับช่วย build in renovate ต่อเติมทักมาหาเราได้เลยครับที่ Together Design แปดสิบแปด ขึ้นอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นี่หลังนี้เลยครับตามแชมป์ไปด้านในกันดีกว่าไป มาครับคุณผู้ชมครับ อี พี นี้นะฮะจะมีความแตกต่างจากทุก อี พี เลยทีเดียวครับเพราะว่าทุก อี พี อย่างที่บอกเอาไว้ครับว่าเราจะพาไปดูบ้านที่เขาเริ่มออกแบบเริ่มตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างน้อยก็คือ ห้าสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสมบูรณ์แบบครับส่วนบ้านหลังนี้ของเราเราเพิ่งออกแบบได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเราจะพามาดูตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะฮะซึ่งทางเจ้าของบ้านนะครับเขาก็ request กับทางบริษัท Together Design แปดสิบแปด ของเราครับว่าต้องการแบบดีไซน์แบบ modern คลาสสิกนั่นเองนะครับอันนี้แหละทางบริษัทเราก็สามารถตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวด้านหลังก่อนแล้วฮะตรงนี้เนี่ยจะทำเป็นผนังทีวีทั้งหมดเลยนะฮะตอนนี้ผมเชื่อว่าลูกค้าหลายท่านที่ดูช่องของเราอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะหน้าตาจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นภาพ ทรี ดี ให้ดูแล้วกันครับ ซึ่งไม้ตรงนี้นะครับก็เป็นไม้อัดยางพาราเกรด เอ นั่นเองครับมีความแข็งแรงทนทานอายุการใช้งานเนี่ยคือยาวๆเลยทีเดียวนะครับเอาละครับหลังจากที่เราเดินเข้ามาจากห้องโถงนะครับห้องนี้ก็เป็นห้องทำงานนั่นเองครับโดยที่ลูกค้าของเรานะครับ request มาว่าให้เราทำการ build in ผนังฝั่งนี้นะครับแล้วเราจะทำการ double volume ขึ้นไปติดแอร์ท่อไว้ให้ตรงนี้คือโต๊ะทำงานนั่นเองครับและถัดจากโต๊ะทำงานนะครับก็จะเป็นโต๊ะแบบรับประทานอาหาร feel แบบอารมณ์พักจากการทำงานมานั่งทานพวก coffee break หรือว่า tea time อะไรแบบนี้นะครับอ่ะโอเคหลังจากที่เราเดินทะลุจากห้องทำงานมานะครับผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขามีดีไซน์แล้วก็รู้สึกว่าสามารถเดินทะลุได้โดยที่ไม่อึดอัดเลยเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องมีประตูกั้นห้องนั่นเองนะครับห้องนี้คือห้องครัวหรือว่าห้องอาหารนั่นเองครับห้องนี้นะฮะก็คือตรงนี้เราจะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารเอาไว้ก่อนตัวฝ้าของเราจะทำการ double volume ขึ้นไปนะครับแล้วก็ห้อย chandelier นั่นเองส่วนด้านหลังตรงนี้ครับจะเป็นบริเวณของบาร์ที่ทางลูกค้าของเรา request ครับว่าอยากจะให้เป็น feel บาร์ใส่ตู้เย็นได้ตรงนี้ได้นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมว่าเราไปดูในโซนของห้องครัวที่เอาไว้ทำอาหารกันบ้างแล้วกันครับ บริเวณนี้ครับคือบริเวณห้องครัวนั่นเองนะครับตัวโครงไม้ของเรานะฮะเราทำจากไม้สะเดาครับมีความแข็งแรงทนทานนะครับและที่สำคัญคือเราฉีดกันปลวกไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยหน้าไม้ของเราครับเป็นหน้าไม้นะฮะยางพาราเกรด เอ เลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยนะฮะว่าระยะเวลาการใช้งานจะอยู่ได้นานขนาดไหนผมกล้าการันตีครับว่าสามารถใช้งานได้แบบยาวๆเลยทีเดียวห้องครัวของเราเราทำการ built-in ใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ด้านบนที่แบบสูงๆอันนี้นะครับเหมาะอย่างยิ่งครับที่คุณจะทำเป็นครัวไทยก็ได้ครัวฝรั่งก็ได้นะครับห้องนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับต่อจากห้องครัวครับออกไปคือห้องซักล้างนั่นเองครับไปดูกันครับ และนี่คือจุดบริเวณห้องซักล้างนั่นเองนะครับอย่างที่บอกเอาไว้ครับว่าถ้าสมมติเกิดลูกค้า request มาบริษัท Together Design แปดสิบแปด ของเราก็ไม่ปล่อยผ่านนะครับตรงนี้เราทำการบิวชั้นทั้งหมดเลยทีเดียวครับด้านล่างตรงนี้สามารถใส่เครื่องซักผ้าเข้าไปได้โดยขนาดเราได้ทำการวัดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะมีที่แขวนผ้าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับได้ดูห้องซักล้างกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับห้องต่อไปที่ผมจะพาไปครับคือห้องฟิตเนสที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งครับไปดูกันครับ มาครับห้องนี้นะฮะจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าห้องนี้เนี่ยสามารถทำเป็นห้องนอนเล็กก็ได้นะครับหรือว่าห้องนอนผู้สูงอายุครับแต่ด้วยความที่ว่าเจ้าของบ้านนะฮะให้โจทย์กับทางบริษัท Together Design แปดสิบแปด มาครับว่าอยากทำห้องฟิตเนสเอาไว้ที่บ้านนั่นเองนะครับทางเราครับก็ได้ทำการกู่กำแพงขึ้นมาบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นกระจกครับสำหรับเวลาใครที่ออกกำลังกายแล้วต้องการยก weight นะฮะหรือว่าเช็ค body ของเราเองนะครับฝั่งนี้นะฮะเราก็ทำกำแพงขึ้นมาเหมือนกันพร้อมกับซ่อนไฟ แอล อี ดี เอาไว้ให้ด้วยรวมทั้งตรงนี้นะฮะเราก็เดินสายไว้สำหรับติดทีวีให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าอยากจะมีห้องฟิตเนสอยู่ที่บ้านนะครับคุณก็ลองดูแบบนะฮะของบ้านหลังนี้ไว้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับหรือว่าคุณชอบดีไซน์ไหนติดต่อมาได้เลยครับที่บริษัท Together Design แปดสิบแปด ของเราเรายินดีออกแบบให้และที่สำคัญคือแบบกับของจริงเหมือนกันเป๊ะเลยทีเดียวนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ฮะที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือตัวของบันไดขึ้นชั้นสองนั่นเองซึ่งอันเนี้ยที่ผมบอกว่าเป็นไฮไลท์เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับงั้นเดี๋ยวตามฉันไปดูกันดีกว่าครับ และบริเวณนี้ครับคือบริเวณทางขึ้นชั้นสองนั่นเองนะครับที่ผมบอกเอาไว้ครับว่าจุดนี้เนี่ยถือว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับถ้าสมมติเกิดว่าสังเกตให้ดีนะฮะตัวบันไดที่โครงการมีมาให้จะเป็นสีดำเป็นไม้สีดำนั่นเองครับแต่ลูกค้า request มาครับว่าต้องการให้ตัวบันไดนี้เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนทั้งหมดนะครับทางบริษัท Together Design แปดสิบแปด ของเราก็จัดให้สิครับและนอกจากนั้นนะฮะตัวโครงเหล็กต่างๆนะฮะที่อยู่ตรงบันไดครับเดี๋ยวเราจะทำการทาสีดำทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อให้มันมีความ match กันแล้วก็มีความตัดที่ลงตัวนั่นเองนะครับส่วนฝ้าด้านบนนะครับเราจะทำการ double volume ขึ้นไปครับทำให้ฝ้ายิ่งดูสูงขึ้นกว่าเดิมเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะฮะจริงๆปกติแล้วฝ้าเนี้ยสูงมากๆแล้วนะแต่เราจะทำการเบิ้ลขึ้นไปให้สูงกว่าเพื่ออะไรครับเพื่อให้เราห้อย chandelier ที่ยาวลงมาได้สุดๆเลยทีเดียวตามรูปเลยครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่าครับ เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณโถงกลางชั้นสองเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าสมมติเกิดว่าสังเกตให้ดีนะฮะบริเวณโถงกลางชั้นสองตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่มากเลยทีเดียวนะครับโดยที่เจ้าของบ้านครับจะทำการกั้น partition ตรงนี้เพื่อให้บริเวณนี้เป็นบริเวณของห้องพระนั่นเองนะครับเราก็สามารถมานั่งสมาธิสวดมนต์ที่บริเวณห้องนี้ได้ด้วยทำเลผมมองว่ามันลงตัวมากๆเลยทีเดียวนะฮะเปิดหน้าต่างรับแสงตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดครับนั่นก็คือบริเวณฝั่งนี้นั่นเองที่เห็นเป็นโครงนะครับคือว่าเราได้ทำการกั้นขึ้นมาทำตู้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นตู้เป็นชั้นนะฮะสามารถใส่กระเป๋าของคุณผู้หญิงได้แบบจุกๆเลยทีเดียวอ่านี่ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียวนะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมว่าเราไปดูที่ห้องนอนเล็กกันต่อเลยดีกว่าครับไป มาต่อกันที่อีกหนึ่งห้องนะครับห้องนี้คือห้องนอนเล็กชั้นสองนั่นเองนะครับถ้าสมมติเกิดคุณผู้ชมสังเกตให้ดีนะตัวโครงไม้อันนี้ครับคือโครงไม้สะเดานั่นเองนะครับที่เราเอามาใช้ขึ้นโครงนะครับตรงนี้เราจะทำการบิวตู้นะฮะแล้วก็มีโซนของ walk-in closet ให้ด้วยนะครับมีตู้มีชั้นต่างๆที่เราทำการ build in ขึ้นมาให้ใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับอย่างที่บอกครับว่าจริงๆแล้วสำหรับตัวผมเองนะผมมองว่าถ้าสมมุติเกิดว่าคุณลูกค้าที่ดูรายการของเราอยู่นะครับอยากได้ตู้ที่ built in เนี่ยมันจะมีความลงตัวกับตัวห้องมากกว่าการที่เราไปซื้อตู้ข้างนอกหรือเฟอร์นิเจอร์ลอยมาตกแต่งนะครับความสวยมันจะมีความแตกต่างกันนะฮะเราก็สามารถซ่อนไฟเล่นไฟต่างๆได้ตามแบบที่ลูกค้าต้องการเลยนั่นเองนะครับห้องนอนเล็กชั้นสองก็จะประมาณในแบบรูปนี้เลยครับ สวยไหมฮะ ถูกใจใครหลายคนอย่างแน่นอนนะครับ นี่มาสังเกตให้ดีก่อนนะครับว่าเนี่ยคือตัวกำแพงนะฮะของตัวบ้านที่เขามีมาให้ เราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเลยนะฮะ ไม่ได้ไปทุบกำแพงหรือว่าอะไรเพิ่มเติมเลย เราทำโครงไม้ขึ้นมาครับ นี่ติดตรงนี้เอาไว้ให้เลยนะครับ นี่แหละฮะก็คือดีไซน์และความใส่ใจนะครับของบริษัท Together Design ของเรานั่นเองนะครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปต่อกันที่ห้องนู้นดีกว่าครับ ห้อง Single Bedroom นั่นเองครับ มาครับห้องนี้คือ Single Bedroom นั่นเองนะครับจริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะฮะว่าบ้านหลังเดิมโครงการเดิมเนี่ยเขาเป็นห้องโล่งๆเลยครับไม่มีอะไรเลยนะฮะแต่ว่าทางเจ้าของบ้านนะครับ Request มากับ Together Design ด้วยการแบ่งโซนต่างๆของห้องนี้ให้ดูมี volume และดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นพอเข้ามาตรงนี้คือห้องน้ำครับออกจากห้องน้ำมาปุ๊บบริเวณนี้คือ walk-in closet เลยครับเท่ากับว่าคุณเข้าประตูห้องมาปุ๊บสิ่งแรกที่คุณจะทำได้ก็คือคุณสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าในบริเวณตรงนี้ได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องมีประตูกั้นห้องอะไรให้แบบดูรู้สึกว่าห้องนี้มันดูคับแคบครับเพราะว่าเราใช้ตู้นะฮะบานใหญ่มากๆเลยทีเดียวครับในการกั้นโซนนั่นเองนะครับตรงนี้เป็น walk-in closet เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เป็นตู้นะฮะจะเป็นตู้เสื้อผ้าตู้เก็บกระเป๋าก็ยังได้นะครับและถัดจากตู้ไปก็คือบริเวณของห้องนอนนั่นเองครับ เห็นไหมฮะอย่างที่ผมบอกเอาไว้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยห้องที่มีพื้นที่กว้างๆเนี่ยเราไม่ต้องจำเป็นต้องทำประตูเพื่อให้ห้องมาดูแคบลงครับแต่เราสามารถบิ้วตู้ขึ้นมาใหม่ทั้งหนึ่งตู้นะฮะให้เป็นเหมือนโซนในการกั้นห้องได้นะครับห้องนี้ต้องบอกว่าลมดีมากนะฮะถือว่าเป็นห้องนอนที่รับลมได้แบบสบายเลยทีเดียวนะครับความสวยงามของเขานะครับก็คือตัวผนังนะฮะฝั่งหัวนอนนะฮะแล้วก็ตัวกำแพงฝั่งนี้เนี่ยเราได้ทำการ built-in ใหม่ทั้งหมดเลยตามรูปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยครับเอาละครับหลังจากได้ดูรูปไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าตอนนี้หลายคนคงอยากจะเห็น Master Bedroom แล้วใช่ไหมครับเป็นห้องที่ใครหลายๆคนใฝ่ฝันอย่างตัวผมเองเนี่ยถ้าสมมติเกิดว่าจะไปดูบ้านสักหลังหนึ่งผมต้องดูดีไซน์ของ Master Bedroom เป็นหลักก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูที่ Master Bedroom กันเลยครับ และบริเวณนี้ครับคือ Master Bedroom นั่นเองนะครับห้องนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นห้อง Master Bedroom ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับนี่คือตัวกำแพงที่โครงการมีมาให้นะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับทางบริษัท Together Design ของเราเนี่ยก็ได้ทำการบิ้วกำแพงฝั่งนี้มาให้ใหม่นะครับโดยใช้ไม้สะเดาที่มีความแข็งแรงทนทานมากๆเลยทีเดียวและที่สำคัญคือเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับกำแพงของตัวโครงการเลยนะครับนอกจากนั้นในห้องนี้เนี่ยเขาก็จะมีสองโซนครับนั่นก็คือโซนของ Walk-in Closet และก็โซนของห้องนอนนั่นเอง อย่างที่บอกนะครับว่าบ้านหลังนี้นะฮะเราขึ้นโครงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังนะครับที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนตั้งแต่การทำ อี พี ของแต่ละ อี พี มานะครับเพราะว่าส่วนมากที่ผมบอกเอาไว้ครับว่าเราจะไปดูตอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับวันนี้เราได้เห็นตัวบ้านจริงๆบ้านเดิมๆของโครงการนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับและโครงการทั้งหมดโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยคือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นผมเชื่อว่าถูกใจใครหลายคนแน่นอนครับตามคอนเซปต์นะฮะนั่นคือ Modern Classic นั่นเองนะครับอย่าลืมนะฮะถ้าสมมติเกิดว่าคุณต้องการดีไซน์สวยๆแบบนี้ต้องการบ้านในฝันก็นึกถึงบริษัท Together Design แล้วกันนะครับแต่ไม่ต้องห่วงยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูนะฮะหลังจากที่เสร็จไปสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันเดี๋ยวในระหว่างนี้ผมขอเดินชมตัวบ้านก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกเอาไว้นะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเราออกแบบไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นเป็นโครงไม้อยู่แต่ไม่ต้องห่วงครับสำหรับใครที่ติดตามรายการของเรานะครับทาง Together Design แปดสิบแปด เดี๋ยวเราจะพากลับมาบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับเราจะไปดูถึงการเปลี่ยนแปลงกันนะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยหลังจากที่ผ่านเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วจะหน้าตาสวยงามขนาดไหนแต่อย่าลืมครับถ้าสมมติเกิดว่าคุณกำลังมองหาบริษัทสักหนึ่งบริษัทครับที่รับเหมาตกแต่งบ้าน Built-in ต่อเติมทุกแบบครบวงจรตามที่คุณต้องการให้นึกถึง Together Design แปดสิบแปด นั่นเองนะครับและช่องทางการติดต่อของเราครับเรามีครบทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เพจ ไอ จี YouTube รวมไปถึงเว็บไซต์ด้วยครับ search ไปเลยครับ Together Design แปด 88 ยังไงขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ กับบริษัท Together Design แปดสิบแปด ครับ ถ้าสมมติเกิดว่าคุณอยากได้บ้านในฝันของคุณ ตรงตามคอนเซปต์ที่คุณต้องการ ให้นึกถึงบริษัท Together Design แปดสิบแปด นะครับ เรามีครบเลยครับ Built in ต่อเติม Renovate มีครบทุกอย่างรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ แล้ววันนี้นะฮะหมดเวลาของแชมป์ใน อี พี ที่ เก้า แล้ว ครั้งหน้าแชมป์จะพาไปที่ไหน ติดตามให้ดีแล้วกันครับ สวัสดีครับ